ช่องคลอดแห้งนะคะ ไม่ฟิตกระชับนะคะ ตกขาวนะคะ มีการคันนะคะ แล้วก็เวลาที่ประจำเดือนจะมานะคะ ก็จะปวดท้องมากๆเลยนะคะ ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันรู้สึกว่ามันกวนใจน้ำมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ที่ช่วยดูแลสุขภาพของน้ำนั่นเองค่ะ ตัวนี้นั่นเองค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ อาหารเสริมนะคะ นารียานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสมุนไพรเม็ดอัดแน่นนั่นเองค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ดูดซึมไวถึง ห้า เท่าเลยนะคะ น้ำจะบอกก่อนเลยนะคะว่าน้ำเนี่ยกินตัวนี้จริงๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยกินแล้วเออมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ ช่องคลอดที่มันแห้งเนี่ยมันก็รู้สึกมันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ ผิวพรรณของเราก็จะดีนะคะ หุ่นก็จะกระชับอีกด้วยนะคะสำหรับคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ดีๆนะคะ น้ำขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ กินแล้วเนี่ยไม่อันตรายนะคะ เพราะว่าน้ำทานเองจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ